สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 7 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 นะ 10 11 13 15 17 19 นะ 40 41 43 แล้วก็มา 46 47 49 60 61 63 64 67 69 นะคะ จับให้ถึง 9 เด้อ 136 360 142 364 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ รอบบ่าย 1 กับ 4 2 กับ 5 10 11 13 15 18 19 50 51 52 55 56 58 จับคู่ก็ 81 14 41 25 52 15 51 45 54 เนาะ 3 ตัวก็ 815 582 251 แล้วก็ 642 1 กับ 4 มาเหมือนกันเด้อต่างกัน 2 กับ 5 3 กับ 6 เนาะเช้ากับบ่าย ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะคะ บ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเนาะจับคู่กันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ